คำถามประกันสังคมจากทางบ้านเงินบำนาญชราภาพมาตรา 39 นะครับถ้าส่งครบ 180 เดือนจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะครับอันนี้คำถามจากทางบ้านที่พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับเมื่อวานเงินบำนาญชราภาพ 39 ส่งครบ 180เดือนจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่ครับต่อเดือน 180 เดือนก็คือส่งมา 15 ปีแล้วนั่นเองนะครับเราไปดูรายละเอียดของเงินบำนาญชราภาพกันก่อนทวนทุกครั้งนะครับเพราะว่าต้องให้ความรู้นะครับความเข้าใจของที่มาทั้งหลายทั้งแหล่ด้วยนะครับไม่ใช่แค่บอกเฉยๆนะ เงินบำนาญชราภาพคือเงินที่จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับซึ่งจะได้รับเงินชราภาพนะครับ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบนะครับครบทุก 12 เดือน นะครับไอ้ร้อยละ 1.5 เนี่ยถ้าไม่ครบ 12 เดือนไม่นับนะครับ ต่อให้จ่ายมา 11 เดือนก็ไม่นับนะมันต้องครบ10ทุก 12 เดือนบำนาญชราภาพนะครับมีสูตร 2 สูตรด้วยกันนะครับต่างกันเล็กน้อยสูตรแรกคือครบแบบ 180 เดือนสูตรที่ 2 คือเกิน 180 เดือน นะครับเอา 20% เพราะว่าเขาบอกว่าคุณจะได้ 20% นะครับของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเอา 20 คูณเงินค่าจ้างเฉลี่ยนะครับ60 เดือนสุดท้ายนะครับหาร 100 เท่ากับ 3,000 แบบเนี้ย 20 คูณ 15,000 หาร 100 เท่ากับ 3,000 นะครับ สูตรคำนวณที่ 2 กรณีเกิน 180 เดือนเอา 20 วงเล็บนะครับ 1.5 คูณจำนวนปีที่เกินมานะครับวงเล็บปิดแล้วก็คูณ ด้วย ค่าจ้างเฉลี่ยนะครับ60 เดือนสุดท้ายหาร 100 นะครับเราไปดูวิธีการคิดมาตรา 39 กันดีกว่านะครับมาเข้าสู่ 39 มาตรา 39 คือเงินสมทบที่ต้องนำส่งประกันสังคมเดือนละ 432 บาทนะครับต่อเดือนโดยใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ คือเดือนละ 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาทนี่คือเงินที่ใช้เป็นฐานนะ โดยอัตราการคิดเงินสมทบคือ 9% ของ 4,800 คืออัตราการคิดเงินส่งนั่นเองนะครับส่งประกันสังคม 9% ของ 4,800 เท่ากับ 432 บาทต่อเดือน ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครอง 6 กรณี กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร ทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีชราภาพ ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ถ้าคำถามนะครับน้องคนนี้บอกว่าอยู่มาตรา 39 แสดงว่าเคยเป็นมาตรา 33 นะครับ แต่สุดท้ายกลับมาเป็นมาตรา 39 คือมา ส่งตัวเองนะครับ ส่งตัวเองไอ้หมายเหตุนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ส่งตัวเอง แต่อ่ะเราคิด 4,800 บาทเนี่ยเป็นฐานนะครับ เงินเดือน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ก็คือ 5 ปีสุดท้ายเฉลี่ย นะครับเราไปคิดกันนะครับน้องบอกว่าส่งมา15ปีนะครับเพราะนั้นเราคิดด้วยจำนวน 4,800 บาทนะครับเอา20คูณ 4,800 หาร 100 เท่ากับ920 บาทนะครับ คุณน้องจะได้รับบำนาญ960 บาทนะครับเป็นบำนาญตลอดชีวิตนะ จริงๆถ้าอายุยังไม่น้อย นะครับก็แนะนำให้ ถ้า คือผมมองงี้ดีกว่า มองว่า ไองานที่ทำอยู่อาจจะเป็นงานที่ดี นะเพราะนั้นไม่อยากก็ถ้าเป็นงานที่ดีแล้วแล้วก็สร้าง ผลตอบแทนนะครับ ที่ดี สร้างผลตอบแทนที่ทำให้เรามีความสุขนะครับเพราะมาตรา 39 เนี่ย คือส่วนใหญ่จะเป็นฟรีแลนซ์นะครับทำอาชีพเสริมขายของประจำคืออาจจะเคยทำงาน นะครับประจำมาก่อนเคยทำงานในสถานประกอบกิจการที่ส่งมาตรา 33 แล้วก็ออกมาค้นหาตัวเองการที่จะส่งมา15 ปีได้เนี่ยแสดงว่า งานนั้นมัน success กับเรามันอยู่ได้นะครับเพราะนั้นไม่ ไล่ให้กลับไปทำมาตรา 33 หรอกนะครับเพราะว่าคนเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับมันจะได้ออกมาได้ดีส่วนในเรื่องบำนาญเนี่ยมันก็ได้เท่านี้แหละนะครับ นะคุณคงรวยด้วยเงินอย่างอื่นมากกว่าบำนาญแต่อันนี้ตอบคำถามให้นะ ส่วน เงิน 4,800 บาทนะครับ จำนวนปีที่ส่ง นะครับดังนี้จะได้เท่ากับตาราง ที่แจกแจงนะครับผมก็เลยแจกแจงตารางมาให้ด้วย ส่ง 35 ปีได้ 2,400 บาทส่ง 34 ปีได้ 2,328 บาทส่ง 33 ปีได้ 2,256 บาทส่ง 32 ปีได้ 2,184 บาทส่ง 31 ปีได้ 2,112 บาทส่ง 30 ปีได้ 2,040 บาทส่ง 29 ปีได้ 1,968 บาทส่ง 28 ปีได้ 1,896 บาทส่ง 27 ปีได้ 1,824 บาทส่ง 26 ปีได้ 1,752 บาทส่ง 25 ปีได้ 1,680 บาทส่ง 24 ปีได้ 1,608 บาทส่ง 23 ปีได้ 1,536 บาทส่ง 22 ปีได้ 1,464 บาทส่ง 21 ปีได้ 1,392 บาทส่ง 20 ปีได้ 1,320 บาทส่ง 19 ปีได้ 1,248 บาทส่ง 18 ปีได้ 1,176 บาทส่ง 17 ปีได้ 1,104 บาทส่ง 16 ปีได้ 1,032 บาทแล้วก็ส่ง 15 ปีนะครับได้ 960 บาทนะฮะ ด้วยมาตรา 39 นะครับฐานเงินเดือนคือ 4,800 บาท นะครับ แต่ด้วยระยะเวลาถ้าส่งมากขึ้นมากขึ้นมันมีจำนวนคูณนะครับที่จะช่วยทำให้คุณได้มากขึ้นนะครับมากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง นะแต่ด้วยฐานของ 39 อ่ะ ฐานมันน้อยอยู่แล้วนะครับ คุณจะไปหวังบำนาญเยอะเนี่ย นะครับคงไม่ได้ หวังบำนาญเยอะคงหวังเหมือนกับมาตรา 33 ไม่ได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานส่ง มาตรา 39 มา ในระยะเวลาหนึ่ง นานพอสมควรไม่ใช่ระยะเวลาหนึ่งหรอก10สมมติส่งมา15 ปีอย่างเงี้ย เขาคง success ในการทำงานในอาชีพที่เป็นอยู่นะคงไม่ได้อยากที่จะกลับไป ทำงานภาคเอกชนหรือทำงานกับสถานประกอบกิจการอื่นๆ ที่เขาส่งประกันสังคมนะครับ ก็คือถ้า success อยู่ก็อย่าไปซีเรียสเรื่องบำนาญเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าซีเรียสเรื่องบำนาญ5 ปีสุดท้ายนั้นสำคัญนะครับก็กลับไปทำงานในสถานประกอบกิจการนะครับที่ส่งมาตรา 33 นะครับ ก็ ฝากกันไว้แบบนี้นะ ขอขอบคุณนะครับข้อมูล นะครับจากสำนักงานประกันสังคม ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ sso.go.th หรือ 1506 นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเลยเดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆอีกนะครับ ที่สงสัยมีคำถามเดียวกัน